สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลีนิก YouTube EP ที่ เก้า กับคำถามที่มีคนถามเข้ามาบ่อยมากเลยครับ ก็คือเพิ่ม Adsense เพิ่ม Adsense เพิ่มเว็บไซต์นะสำหรับคนทำ YouTube นะ เพิ่มเว็บไซต์ใน Adsense เพิ่มอย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมาตอบคำถามกัน แล้วก็ถ้ามันคำถามเดียวใช่ไหมคลิปมันก็จะสั้นไปก็เอารวมคำถามแล้วกัน ที่เกี่ยวข้องกับ Adsense ที่เพื่อนๆถามมันเข้ามาเยอะๆนะครับเอ่อเวลาผมพิมพ์ตอบบางทีมันก็ใช้เวลาใช่ไหมเดี๋ยวทำเป็นคลิปให้เลย เดี๋ยวพอคำถามมาก็ส่งให้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปเกี่ยวกับ YouTube สามารถดูได้ที่ playlist YouTube Clip and Trick นะครับผมอ่ะไปดูกันดีกว่า เวลาคนทำ YouTube อะครับ หลังจากผ่านกฎสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีคำถามหนึ่งโผล่ขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ เจอหน้านี้เราจะเพิ่มเว็บไซต์สำหรับทำ YouTube ได้อย่างไรนะครับทุกคนคำตอบก็คือไม่ต้องเพิ่มครับ <laughs> ฟังให้ดีนะ ไม่ต้องทำอะไรกับหน้านี้เลยครับ เหตุผลก็คือไอ้ Google Adsense เนี่ยฮะ มันเอาไว้รับเงินครับ จาก YouTube ด้วย แล้วก็จากเว็บไซต์ด้วย ก็คือเราทำ YouTube เราไม่ได้ทำเว็บไซต์ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มครับ อ่า เพราะว่าทำ YouTube เนี่ย มันเพิ่ม Adsense จากหลังบ้าน YouTube อยู่แล้ว มันเชื่อมกันด้านหลังที่ YouTube Creator Studio นะฮะ ฟังให้ดีนะ แต่ถ้าสมมุติทำเว็บไซต์ค่อยไปเพิ่มเว็บไซต์ ซึ่งเราไม่ได้ทำเว็บไซต์ เราทำ YouTube เราก็ไม่ต้องเพิ่มเว็บไซต์นะครับ จบคำถามนี้นะสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าเพิ่มยังไงนะครับคำตอบก็คือไม่ต้องเพิ่มครับ โอเคคำถามต่อมาครับ แล้วเช็คว่า Adsense ที่เราใช้งานอยู่มันเชื่อมกับช่อง YouTube แล้วหรือยังนะฮะ อ่ะ มาดูวิธีการ อย่างแรกเข้าที่ไปที่ Adsense แล้วจะเข้าด้านนี้เข้าตรงไหนใช่ไหม ไปตรงนี้ครับทุกคน สามขีดบนนะครับ กดที่ สามขีดบนสำหรับมือใหม่นะ บนซ้ายเนี่ยนะ ดูดีๆนะ แล้วพอกดเรียบร้อยก็จะมีพวกหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องกดก็คือกดคำว่าบัญชีครับ บัญชี แล้วตามด้วยการตั้งค่านะครับ แล้วตามด้วยข้อมูลบัญชีนะ ติ๊กบัญชีหนึ่ง การตั้งค่าสอง ข้อมูลบัญชีสาม ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือเช็คเลข พี ยู บี นะครับ รหัสเผยแพร่ผู้โฆเอ่อผู้ลงโฆษณานะ ตรงนี้นะ พี ยู บี นะครับ เช็คเลขนี้ เช็คเลขนี้ อย่างที่สอง เช็คว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานอยู่เป็น host YouTube หรือไม่ ถ้าขึ้น host YouTube แบบนี้ผ่านครับ แต่ถ้าขึ้นแค่เนื้อหา อันนี้ไม่ผ่านนะครับ แสดงว่าเชื่อมไม่ติดนะครับ อ่ะ ทีนี้เช็คว่ามันเชื่อมกับช่องของเราจริงไหมใช่ไหม เช็คเลข พี ยู บี ตรงนี้ แล้วเอาไปดูตรงไหนครับ เอาไปดูที่หลังบ้าน YouTube Creator Studio นะครับ เข้าไปที่การสร้างรายได้นะครับ การสร้างรายได้ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้นะ หลังบ้าน YouTube Creator Studio แล้วไปดูตรงนี้ครับ ตัวเลือกเกี่ยวกับโปรแกรม Partner มันจะมีรหัส พี ยู บี อยู่นี่ทุกคนตรงนี้ เช็คเลขนี้นะครับ เช็คเลขนี้นะครับว่าตรงกับเลขนี้ไหม ถ้าตรงกันนะครับ สองเลขนี้ตรงกัน แสดงว่าเชื่อมติดแล้วก็เชื่อมกับช่องเป็นที่เรียบร้อย เงินที่ได้จาก YouTube ก็จะเข้า Adsense อย่างแน่นอนสบายใจได้ อ่ะ อันนี้ตอบคำถามข้อที่สองนะครับ คำถามข้อต่อมาแล้วทำไมเงินไม่เข้า Adsense เกิดอะไรขึ้น อ่า หลายคนพอเข้าไปดูหน้าหน้านี้นะครับ อ่า คลิกสามขีดบนนี่นะ ทุกคนสามขีดบนตรงนี้นะสามขีดบนนี้นะ อ่า พอ pop-up นี้โผล่ขึ้นมา กดที่การชำระเงิน แล้วก็ไปข้อมูลการชำระเงิน แล้วก็เห็นเลขศูนย์บาท อ้าว ศูนย์ ยู เอส ด้วย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเงินไม่เข้านะครับ คำตอบที่หนึ่งนะครับ มันมีหลายคำตอบหลายเหตุผล เอาคำตอบที่หนึ่งก่อน คำตอบที่หนึ่งให้เราสังเกตตรงนี้ครับ บัญชีการชำระเงิน อ่า ผมบอกไว้นิดนึงนะครับ ตรงนี้สามารถกดได้ พอกดเข้ามาเรียบร้อย มันจะเจอหน้าต่างแบบนี้ครับ เป็น pop-up โผล่ขึ้นมา คือบางคนไม่ต้องตกใจนะว่า เอ๊ะ ทำไมของฉันกดไม่ได้ ไม่ต้องตกใจ ถ้าของคนบางท่านนะครับ เป็น YouTube อยู่แล้ว ก็โอเค แต่บางท่านเป็น Adsense เหมือนของผมไง หน้านี้นะ เห็นไหม มันขึ้นคำว่า Adsense ไทยอย่างเงี้ย อ่ะ แสดงว่ามันต้องปรับนิดนึงนะครับ ก็คือไปกดให้มันกลายเป็น YouTube นะครับ กด YouTube มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ เป็น YouTube เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นเงินโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นเงินโผล่ขึ้นมา เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ รายได้จาก YouTube ของเรามันขึ้นมาแบบนี้ ดังนั้นสบายใจได้นะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะ กับคำถามว่าเงินไม่เข้า Adsense เพราะอะไร อย่างที่สองนะครับ บางท่านเนี่ยเพิ่งเริ่มทำ YouTube อ่า เพิ่งผ่านกฎแล้วกัน เอาง่ายๆเพิ่งผ่านกฎได้ประมาณสัก สี่ห้า วัน แล้วพอเข้าไปดูเงินไม่เข้าเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือเงินจาก YouTube จะเข้า Adsense แค่เดือนละครั้งนะครับ ไม่ได้เข้าแบบ real time เพราะฉะนั้นรอมันอัปเดตเดือนละครั้งนะ ฟังนี่นะ อัปเดตเดือนละครั้งอย่างที่สองนะครับ อ่า ทีนี้เงินไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ คำถามที่สามเงินไม่เท่ากันใช่ไหม ให้ดูตรงนี้ครับ ไปที่หลังบ้าน YouTube นะ หลังบ้าน YouTube Creator Studio ไปที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับ อย่างที่หนึ่ง แล้วเข้าไปที่รายได้นะ ทุกคนวิเคราะห์และไปรายได้ สังเกตตรงนี้ครับ มันขึ้น ยี่สิบแปด วันใช่ไหม อันนี้มันปรับได้ทุกคน ยี่สิบแปด วันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเจ็ด เมษา มันคือรายได้โดยประมาณ ยี่สิบแปด วันนี้ ไม่ใช่รายได้ที่อยู่ใน Adsense เพราะ Adsense เข้าแค่เดือนละครั้ง จำให้ดีนะ ทีนี้อยากรู้ว่า เอ้ย เงินมันหาย เงินมันอยู่ เงินมันครบหรือเปล่านะครับ ก็ลองปรับตรงนี้กดได้นะครับ ลองไป เจ็ด วันดู ยี่สิบแปด วัน เก้าสิบ วัน อะไรอย่างเงี้ย ดูได้ ดูปีที่แล้วได้ ดูเดือนก่อนๆหน้าได้นะครับ หรือดูที่รายได้ของคุณที่ได้รับ เนี่ย ดูรายเดือนก็ได้ พฤศจินะครับ ธันวานะครับ มกรา กุมภา มีนา อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูได้ ส่วนถ้าอันล่าสุดเนี่ย เช่นเดือนเมษาเนี่ย มันยังดำเนินการอยู่ คือมันยังไม่จบเดือน รายได้ในเดือนนั้นมันยังไม่สรุปให้ ส่วนรายได้ใน Adsense นะครับ รายได้ใน Adsense ดูให้ดี ดูตรงนี้ให้ดีนะทุกคน สมมุติคุณทำ YouTube เนี่ยทำกี่วันก็ตามนะครับ รายได้ที่จะเข้า Adsense ที่เดือนละครั้งอะฮะมันจะตัดแค่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเท่านั้นหนึ่งถึงสามสิบหรือสามสิบเอ็ดหรือยี่สิบแปดแล้วแต่เดือนถ้ากุมภาก็ยี่สิบแปดวันใช่ไหมถ้าเดือนมกราคมก็ลงท้ายด้วยคมก็สามสิบเอ็ดวัน รายได้ที่เกิดขึ้นในเดือนทั้งหมดนะครับ จะถูกโอนเข้า Adsense นะครับ เฉพาะเฉพาะสามสิบเอ็ด หนึ่งเดือนนะ ประมาณวันที่เจ็ดถึงสิบสอง บางคนก็เข้าเจ็ดบางคนเข้าแปดเข้าเก้าไม่เป็นไร แต่ว่าเจ็ดถึงสิบสองเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าอย่างแน่นอนสบายใจได้นะครับ ทีนี้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าตรงเนี้ยเราไปดูหลังบ้านเมื่อกี้นี้ใช่ไหมแล้วไปเห็นยี่สิบแปดวันยี่สิบแปดวัน ปรากฏว่ายี่สิบแปดวันมันขึ้นมาอ่าร้อยยี่สิบอืมร้อยยี่สิบอ๋อนี่ไงอ่าร้อยยี่สิบสมมุตินะมันขึ้นร้อยยี่สิบนะครับ ก็คือเป็นรายได้ประมาณตรงเนี้ยยี่สิบแปดวันถึงวันที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนถึงวันที่เจ็ดประมาณโดยนะประมาณนะ แล้วพอวันที่เจ็ดไปเข้า Adsense อ้าวมันมีหนึ่งร้อยเองทำไมไม่ใช่ร้อยยี่สิบล่ะ ก็คำตอบเดิมครับ คือ เอ่อเงินที่เข้า Adsense เดือนเดือนละครั้งเนี่ยมันเข้าเฉพาะเดือนก่อนหน้าหนึ่งเดือนเท่านั้น ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับ รายได้ตรงเนี้ยมันเป็นของอีกเดือนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องไปรอเข้าอีกเดือนหนึ่งมันจะไม่เข้าในงวดนี้อ่านึกออกใช่ไหมหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกรามันก็จะไปเข้าวันที่เจ็ดถึงสิบสองกุมภาส่วนรายได้ที่เกิดขึ้นระหว่างหลังสามสิบเอ็ดคือหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยก่อนที่เงินจะเข้า Adsense เนี่ยมันจะไม่เอาก้อนเนี้ยเข้าไปให้ มันจะไม่เอาเข้าไปให้ เพราะฉะนั้นรายได้จริงก็คือหนึ่งร้อยมันก็จะเข้าแค่หนึ่งร้อยดังนั้นอยากรู้ว่าเดือนที่มันเข้าอ่ะตรงไหม สมมุติว่าคุณดูเดือนกุมภาคุณก็ไปดูเดือนเอ่อสมมุติเอ่อใน Adsense กุมภาใช่ไหมคุณก็ไปดูเดือนมกราดูตรงนี้นะฮะเดือนดูมกราเนี่ยว่ายอดเนี้ยมันตรงไหมโดยปกติมันตรง หรือว่ามันจะห่างกันไม่ไม่กี่เหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งหรือว่าครึ่งเหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอ่ะสำหรับตรงนี้คิดว่าสำหรับมือใหม่น่าจะพอเข้าใจได้นะครับว่าทำไม YouTube กับ Adsense มันไม่ตรงกัน แล้วก็วิธีการคิดคำนวณของการเอ่อเงินที่ได้จาก YouTube เข้า Adsense เป็นแบบไหนนะ ส่วนเงินจาก Adsense คำถามต่อมาใช่ไหมแล้วมันจะเข้าบัญชีเราวันไหนใช่ไหมครับ มันเข้าบัญชีเราประมาณวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ครับ และก่อนที่เงินจะเข้าบัญชีนะ บัญชีธนาคารเรานะครับ มันจะมีจดหมายเป็นอีเมลส่งมาให้เรา หลังได้อีเมลนั้นนะฮะ บวกไป ห้า วัน ถ้าไม่เข้าค่อยติดต่อธนาคาร โอเคนะสำหรับตรงนี้น่าจะเก็ตและพอเข้าใจกันได้นะครับ คำถามต่อมาไม่มีปุ่มให้ใส่บัญชีธนาคารสำหรับมือใหม่นะครับอ่าอย่างเงี้ยของผมจะมีช่องทางการรับเอ่อชำระเงินของคุณใช่ไหมผมก็สามารถที่จะเพิ่มบัญชีธนาคารได้ แต่ปรากฏว่าเพื่อนๆบางคนไม่มีปุ่มนี้ให้ใส่เกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือรอรายได้ใน Adsense ให้ครบหนึ่งร้อยเหรียญก่อน หรือโดยประมาณก็จะอยู่ที่เอ่อใกล้ๆร้อยเหรียญมันก็จะให้ขึ้นให้เราใส่อะฮะบางบางบางคนก็อาจจะไม่ได้ขึ้นร้อยเป๊ะๆนะบางคนอาจจะแบบเก้าสิบเหรียญแล้วมันก็ขึ้นให้เราใส่นะครับเพื่อเตรียมตัวรับชำระเงินในรอบถัดๆไปนั่นเองโอเคนะสำหรับตรงนี้คิดว่าน่าจะเข้าใจ ดังนั้นถ้าไม่ขึ้นให้ใส่หรือไม่ขึ้นให้กรอกไม่ต้องตกใจ รอรอใจเย็นๆ เพราะว่าเพิ่งผ่านกฎเพิ่งเริ่มมีรายได้ เดี๋ยวใกล้ๆร้อยเหรียญเดี๋ยวมันขึ้นมาให้ใส่เองสบายใจได้นะครับทุกคน อันต่อมาการยืนยันตนตนตัวตนยืนยันตัวตนดูตรงไหนนะครับ อ่า วิธีการดูกดสามขีดนี้เหมือนเดิมกดสามขีดด้านบนซ้ายนะฮะแล้วก็ไปเลือกการชำระเงินคล้ายๆเมื่อกี้ แต่คราวนี้เราไปเลือกตรวจสอบเพื่อยืนยันนะครับอ่าการชำระเงินแล้วก็ตรวจสอบเพื่อยืนยัน การยืนยันตัวตนของแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกแล้ว อย่างของผมไม่ได้ใช้บัตรประชาชน แต่บางคนอาจต้องมายื่นบัตรประชาชนที่ยืนยันตัวตนตรงนี้ มันจะมีปุ่มให้กดอยู่นะครับ ว่าให้อัปเดตหรือว่าอะไรสักอย่างประมาณนี้แหละ เราก็สามารถไปจัดการได้ให้มันขึ้นคำว่าเสร็จสิ้นนะทุกคนสำหรับการยืนยันที่อยู่ทำยังไงถึงจะได้รับพินต้องกดพินไหมไม่ต้องครับ พอครบสิบเหรียญเดี๋ยวพินมันจะส่งมาให้เราอัตโนมัติ แต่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 บางคนอาจจะไม่ต้องรอสิบก็ได้นะเพราะว่าบางเคสที่ผมรับมาเนี่ยเออสมมุติว่าสมัครเอ่อ AdSense เรียบร้อยผูกช่อง YouTube เรียบร้อย มันส่งพินเลยก็มี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค อย่างแรกนะ มันจะส่งพินให้นะครับ เมื่อเราครบสิบเหรียญก็พินเนี่ยมันจะถูกส่งมาตามที่อยู่นี้นะครับ ซึ่งที่อยู่เนี้ยถ้าสมมุติว่ามันถูกส่งมาแล้ว เราต้องรอนะครับถึงจะอัปเดตได้ และที่สำคัญคือถ้าครบสามสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือนก็ได้ให้หนึ่งเดือน ถ้าหนึ่งเดือนพินยังไม่มา พินยังไม่มา ให้เรากดส่งพินอีกครั้งที่ปุ่มนี้นะครับ ที่ปุ่มนี้ พอกดแล้วเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าส่งเลย หรือว่าจะให้อัปเดตที่อยู่ เราก็สามารถกดอัปเดตได้ถ้าคิดว่าที่อยู่เนี้ยเอ่อกรอกไปแล้วมันไม่ถึงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำได้อย่างนี้ทุกๆสามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์นะฮะจะได้หนึ่งครั้งในการส่งนะ ทีนี้พอเราให้กดส่งเนี้ยกดส่งพินเนี้ยสามครั้งสามครั้งแล้วนะฮะต้องสามครั้งนะ กดเรื่อยๆนะทุกคนอย่าปล่อยยาวนะ บางคนปล่อยยาวเป็นหกเดือนเงี้ยเอ่อ Adsense ปิดไม่ถูกสร้างรายได้นะครับ ปิดปิด Adsense อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีปัญหากัน เพราะฉะนั้นทุกๆสามสัปดาห์ถ้ายังไม่รับพิน ก็ให้เรามากดส่งใหม่เรื่อยๆ จนครบสามครั้ง เมื่อครบสามครั้งแล้วเราก็ใช้บัตรประชาชนในการยืนยันที่อยู่อีกครั้งหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตนหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้บัตรประชาชนยืนยันที่อยู่ด้วย ก็ไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะครับสำหรับเรื่องการยืนยันที่อยู่นะ ส่วนเมื่อได้รับพินมันเป็นจดหมายนะครับ เป็นซองกระดาษขาวๆปกตินี่แหละ ได้แล้วก็แกะออกมาแล้วก็เอาเลขมากรอกนะครับ อีกคำถามหนึ่งก็คือพี่ครับกรอกแล้วมันส่งแล้วมันบอกผิดครับเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ครับว่าพินที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นพินที่ส่งมาครั้งแรก แล้วพอเรากดส่งใหม่ไอ้ครั้งที่สองมันยังมาไม่ถึง เพราะว่ามันเป็นจดหมายจากพินครั้งแรกเพิ่งมาถึงก่อน พอเลขจากพินครั้งแรกมากรอกเนี่ยมันก็เลยไม่ตรง เพราะฉะนั้นก็รอครับรอพินฉบับใหม่ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมสบายใจได้นะครับทุกคน อ่ะอันต่อมาการตั้งค่าอื่นๆนะครับอ่านี่ก็ให้รู้ว่ามันสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะก็เข้าไปที่สามขีดเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็การชำระเงินข้อมูลการชำระเงินแล้วก็ตรงการตั้งค่านี่นะฮะให้เรากดปุ่มจัดการการตั้งค่าปุ่มนี้นะครับกดให้เรียบร้อยพอเข้ามานะครับอย่างแรกเลยที่ก็มีคำถามนะ พี่ครับพี่ครับทำยังไงถ้าสมมุติว่าเอ่อยังไม่อยากได้เงินตอนที่มันครบร้อยเหรียญอยากให้มันแบบหลายๆเหรียญก่อนแล้วค่อยรับอะไรอย่างเงี้ยแบบสะสมเงินในใน Adsense ก่อนอะไรเงี้ยทำได้นะทุกคนนี่กำหนดกำหนดการชำระเงินนะครับมันจะเป็นแบบดินสอใช่ไหมก็กดดินสอตรงนี้แหละทุกคนกดเรียบร้อยเนี่ยตอนแรกค่าพื้นฐานของมันคือหนึ่งร้อย ยู เอส ใช่ไหมแต่เราสามารถตั้งได้จะมากกว่าหนึ่งร้อยก็ได้กะรอว่าอ่าครบอันนี้เห็นไหมในรูปนี้อ่ารูปนี้ครบหนึ่งล้านดอลลาร์ค่อยรับทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยรอสักสองปีรับทีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สบายใจได้นะครับหรือตั้งเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น up to you ครับเต็มที่นะครับถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ครบ หนึ่งพัน มันก็จะไม่โอนให้เราไม่ครบ หนึ่งหมื่น ก็ยังไม่โอนให้เราอ่าแต่เบื้องต้นขั้นต่ำคือหนึ่งร้อย ยู เอส มันต่ำกว่าหนึ่งร้อยไม่ได้นะครับทุกคนอันนี้สำหรับเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะชำระเงินนะครับว่าจะเลือกให้มันสูงอยากสะสมเงินใน ยู เอส แล้วรอในเดือนที่มันมีค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ อ่ะอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองอ่าเลื่อนลงมานะหน้าเดิมจากเมื่อกี้แหละครับก็ไอ้สามขีดนี้ใช่ไหมการชำระเงินแล้วก็ข้อมูลการชำระเงินอันนี้เราสามารถมาแก้ที่อยู่ได้นะครับตรงนี้แก้ชื่อที่อยู่อะไรเงี้ยได้เลยนะครับรวมไปถึงอีกอันหนึ่งที่ทุกคนถามมาเอ๊ะหลังจากผ่านกฎสร้างรายได้แล้วต้องทำอะไรต่ออีกหรือเปล่าหรือว่าเออจะกรอกภาษีกรอกตรงไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะนี่ครับกดปุ่มนี้ครับภาษีไทยหรือกดตรงนี้ก็ได้นะภาษีอเมริกาสองปุ่มนี้กดได้เหมือนกันมีค่าเท่ากันนะครับกดเสร็จเรียบร้อยก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้การจัดการข้อมูลภาษีนะครับอ่าอย่างแรกเลยที่ต้องทำนะทุกคนที่ผ่านกฎสร้างรายได้จาก YouTube อ่าต้องมายื่นภาษีไทย นะครับมันจะมีปุ่มให้กดอยู่แถวๆนี้แหละหรือประมาณประมาณประมาณหน้านี้มันมีให้ให้ให้กดให้กรอกข้อมูลนะครับหน้านี้กรอกแค่เลขประจำตัวประชาชนฟังให้ดีนะเลขประจำตัวประชาชนกรอกแค่นั้นจบแล้วก็จะขึ้นยอมรับนะฮะอันที่สองภาษีสหรัฐอเมริกาอันนี้ต้องยื่นทุกคนนะครับถ้าเกิดใครไม่ยื่นก็จะถูกปิดสร้างรายได้ YouTube อ่าฟังให้ดีนะใครไม่ยื่นก็จะถูกปิดสร้างรายได้เงินจาก YouTube ก็จะไม่เข้า Adsense นะครับเพราะฉะนั้นมายื่นให้เรียบร้อยนะฮะวิธีการยื่นพอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากดแสดงรายการภาษีอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นค่าฟังให้ดีนะค่าต้องเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยื่นผิดสามารถยื่นใหม่ได้นะครับส่วนโดยปกติแล้วพอยื่นไปแล้วนะฮะมันต้องอนุมัติทันทีถ้ายื่นไปแล้วรอดำเนินการแสดงว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คำถามอื่นๆก็สามารถ ทักถามมาในเพจ NJ Story ได้ หรือว่าจะเข้าไลน์กลุ่มสังคมเอ่อ YouTube by NJ Story ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไลน์กลุ่ม OpenChat ไว้ให้ รวมไปถึง Facebook Group เผื่อใครมีคลิปใหม่อยากจะโยนลงไป อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆเห็นอะไรเงี้ย ก็ไปใน Facebook นะครับ ส่วนใน Line OpenChat เอาไว้พูดคุยตอบคำถามกัน แล้วก็มีคำถามสงสัยก็ Facebook Page NJ Story ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติม พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปใส่หัวใจ ใส่หัวใจสติ๊กเกอร์หัวใจให้ผมสามดวง แล้วจะตอบคำถามนั้น ใครไม่ใส่ไม่ตอบ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ